โอ้ยเดือดเดือดเลยครับทุกคน นี่คือเตาย่างหมูกระทะที่มีราคาสี่แสนกว่าบาทนะฮะให้ขาดตอนครับทุกคนนะ โอ้โห เนี่ย เดือดเลย สวัสดีครับผมแบงกี้นะครับแล้ววันนี้ฮะผมจะมาทำหมูกระทะกินเองด้วยเจ้าเครื่องขุดบิตคอยน์เครื่องนี้ครับผม จริงๆแล้วเครื่องนี้ผมไม่ได้มาขุดบิตคอยน์นะครับเครื่องนี้เนี่ยผมเอามาขุดเหรียญ Ethereum นะครับผมโดย rig นี้นะครับผมเป็น rig แปด bay นะครับหรือว่าการ์ดจอแปดใบนั่นเองนะครับการ์ดจอที่ผมใช้นะครับจะเป็น อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์เจ็ดศูนย์ ASUS TUF Gaming ครับผมเจ็ดใบและอีกใบนึงนะครับที่ไม่เข้าพวกก็คือเป็นของ Gigabyte อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์เจ็ดศูนย์เหมือนกันอันนี้ผมได้มาในราคาตอนที่มันประมาณ สามหมื่น ต้นๆเองนะการ์ดจอทุกใบผมซื้อมาเมื่อปลายกุมภาจะได้ราคานี้นะครับและเครื่องนี้นะครับมาพร้อมกับ ซี พี ยู Call of Duty ฮะเฮ้ยคอหมูย่างเอ้ยถูกแล้ววันนี้เราจะเอามาย่างหมูไงอันนี้ผมซื้อมาใส่เองนะครับจะเป็นพัดลมทั้งหมดสองยี่ห้อด้วยกันนะครับก็จะมีเป็นของ Antec นะครับจะเป็นพัดลมแบบนี้ฮะเขาเรียกว่าพัดลมสองตอนนี่สวยมากแบบนี้นะครับจริงๆแล้วมันทำเป็นไฟ อาร์ จี บี วิ่งได้นะแต่นี่ผมเลือกเป็นโหมดสีแดงนะครับบ่งบอกถึงความร้อนแรงในการขุด อาร์ จี บี ไม่โคตรร้อนเลยนะฮะแล้วก็เป็นของ Cooler Master นะครับตรงกลางเป็นกลมๆสามตัวแบบนี้นะครับผมจำได้เลยว่าผมขาย Ethereum เพื่อจะมาซื้อเครื่องขุด Bitcoin เครื่องนี้นะครับเพราะว่ามีความสงสัยไงระหว่างขุดกับเทรดเนี่ยอันไหนมันจะไวกว่ากันทำไมเขาขุดบิตคอยน์กันวะขุด Ethereum กันวะโหมีเป็นแบบเป็นเหมืองอะไรเงี้ยเฮ้ยมันต้องได้ดีแน่เลยผมก็นั่นแหละขายทั้งหมดเลยครับหมดล้างพอร์ตเลยก็กำไรก็พอซื้อตัวนี้แหละเดี๋ยวเครื่องนี้นะครับผมก็ทำเงินกับมันไปเยอะแล้วนะครับผมขุดเนี่ยผมได้มาประมาณ หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดหก Ethereum เองก็ตีไปประมาณเกือบ สองแสนนะผมขายไปตอนใน Ethereum ประมาณ เก้าหมื่น ถึงแสนสองผมทยอยขายช่วงนั้นเพราะว่า Ethereum กำลังขึ้นเทรดกับขุดอันไหนได้เงินไวกว่ากันสรุปแล้วนะครับผมบอกเลยว่าเทรดฮะขุดน่ะมันต้องขุดเรื่อยๆไงถ้าไม่มีเวลาไปเทรดก็ขุดเอาเก็บเหรียญไว้ใน wallet ตัวเองนะครับผมแล้วก็ค่อยไปขายตอนมันแพงใช่ไหมแต่ถ้าเทรดเนี่ยมันต้องคอยดูทุกวันนะครับคอยเทรดเข้าเป็นไม้นะครับผมนะสรุปว่าผมเอนใจไปทางเทรดมากกว่านะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับในการเทรดคริปโตเคอเรนซีนะครับก็ผมมีช่องดีๆมาแนะนำนะครับนั่นก็คือช่องพี่แทนนะครับผมเขามีช่อง YouTube นะครับที่จะให้สาระความรู้เกี่ยวกับการหารายได้ทางการเทรดคริปโตเคอเรนซีนะครับนี่สามารถเข้าไปศึกษาหาความรู้ได้ฟรีๆนะครับผมและตอนนี้เนี่ยพี่แทนนะครับเขามีกลุ่มลับใน Telegram นะครับเดี๋ยวเราให้พี่แทนมาแนะนำตัวหน่อยดีกว่าครับผมนะ
สวัสดีครับพี่น้องชาวเทรดเดอร์ทุกท่านสำหรับใครสนใจอยากเข้ากลุ่ม Telegram นะครับไม่ว่าจะกลุ่มเปิดนะครับกลุ่มเปิดไว้แชร์ข้อมูลข่าวสารนะครับบทความวิเคราะห์การเทรดอะไรต่างๆนะครับก็สามารถเข้ามาติดตามได้ส่วนใครอยากเข้ากลุ่มปิดนะครับไว้เทรดสดนะครับผมเข้ามาจอยกันได้นะครับมีได้มีเสียนะครับอยากพัฒนาตัวเองอยากมีคนนำเทรดซึ่งผมก็จะนำทุกท่านเทรดพยายามบริหารจัดการเงินทุนดีๆนะครับออกไม้ซอยไม้ที่สิบไม้ก็พออย่าเพิ่งมา all in กับผมนะครับถ้าใครสนใจนะครับเรียนเชิญนะครับขอบคุณครับ
โอเคผมถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับเข้าไปศึกษาได้นะครับแต่ผมจะ แปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปด้านล่างนี้นะครับมาครับเดี๋ยวเรามาทำหมูกระทะกินกันเลยดีกว่าเดี๋ยวผมจะวางเหล็กของแกน rig อีกตัวหนึ่งไปก่อนนะครับผมพอดีว่าผมซื้อ rig มาหลายตัวเดี๋ยวผมจะวางไปแบบนี้ครับผมเขาเรียกว่าไงไม่ให้มันโดนผิวสัมผัสการ์ดจอโดยตรงแล้วก็ผมจะใช้เจ้าเหล็กนี่ครับเป็นฐานยึดการ์ดจอกับ rig นะครับจริงๆ rig อีกตัวหนึ่งไม่ได้ประกอบนะฮะเพราะว่าเงินหมดแล้วไม่มีเงินซื้อการ์ดจอทำบ้านทำสตูใหม่ด้วยช่วงนี้ก็เลยพอก่อนฮะเทรดดีกว่าขุดก็เอาไว้ก่อนโอเคผมวางไว้อย่างนี้ก่อนต่อไปนะครับผมจะใช้เป็นกระทะนะครับกระทะยาวจากเตาปิ้งย่างที่ผมซื้อมานะครับอันนี้ผมจะวางลงไปแบบนี้เอาจริงๆนะครับตอนนี้เนี่ยเจ้าเครื่องขุดบิตคอยน์เนี่ยมันก็ร้อนแล้วนะเดี๋ยวผมจะเพิ่มความร้อนมานะครับด้วยการปิดแอร์ฮะเพียงแค่นี้ยังไม่พอนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำการ overclock เจ้าเครื่องขุดบิตคอยน์นี้ด้วยนะฮะนี่ผมจะทำการ overclock ด้วยการเข้าไปที่โปรแกรมนี้ครับ เอ็ม เอส ไอ Afterburner นะครับอ่าหน้าตาจะเป็นประมาณนี้เอาจริงๆนะไอ้พวกนี้นี่ผมก็ไม่รู้เรื่องเลยนะผมก็ดูเข้ามาเหมือนกันนะและอาจารย์ที่ทำให้ผมมาขุดบิตคอยน์นะครับผมก็คือนี่ครับพี่นพ Extreme ไอ ที นะครับเปลี่ยนให้ผมจากเป็นนักเทรดกลายเป็นนักขุดนะฮะสรุปผมว่ากลับไปเทรดเหมือนเดิมดีกว่า นี่มันก็จะร้อนขึ้นนะครับเพราะว่าเราเร่ง memory clock มัน ถ้าทำอย่างนี้เนี่ยแรงขุดก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับผมมาครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าความร้อนจากการขุดบิตคอยน์เนี่ยสามารถทำหมูกระทะกินได้ไหมนะฮะถ้าที่ผมเข้าใจนะครับความร้อนเนี่ยจากการ์ดจอเนี่ยมาจากการประมวลผลนะครับที่เราใช้งานยิ่งเราเอามาขุดบิตคอยน์นะครับการ์ดจอจะยิ่งใช้พลังงานเยอะในการประมวลผลนะครับแล้วมันทำให้เกิดความร้อนนั่นเองแล้วความร้อนเนี่ยนะครับก็จะกระจายออกมาทาง heat pipe heat pipe ที่เป็นเหล็กซี่ๆเส้นๆแบบนี้นะฮะเฮ้ยร้อนอยู่นะครับผมร้อนร้อนอ่ะขอสิบนาทีให้มันร้อนกว่านี้หน่อยนึงตอนนี้ความร้อนแต่ละใบนะครับอยู่ที่แปดสิบสี่องศาเซลเซียสแล้วนะมาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าหมูจะสุกหรือเปล่าครับ มีเสียงไหม ฟังครับ โอ้โหเงียบว่ะไม่ชีอ่ะเงียบกริบนึงนะขอวางไว้ก่อน เฮ้ยหมูมีมีมีปฏิกิริยาอยู่นะครับหมูหมูมันหดหมูมันหดดูดิดูดิดูดิเฮ้ยต่อไปผมจะลองลงนี่มาครับสันคอหมูลองดูว่ามันจะสุกหรือเปล่าฮะบางๆเหมือนกันครับนี่อย่างนี้เฮ้ยมันหดอย่างนี้ดูดิมันเหมือนมันเดินความร้อนหน่อยนึงอะ นี่คือเตาย่างหมูกระทะที่มีราคาสี่แสนกว่าบาทนะฮะตอนนี้หมูของเราย่างไปแล้วสิบนาทีเฮ้ยหมูเริ่มอุ่นแล้วนะตอนนี้หมูผิวเริ่มตึงๆแห้งๆนะครับทุกคนแต่เหลืองมันเนี่ยเตาสี่แสนเนี่ย ฮะผมว่าความร้อนมันออกจากข้างหลังหมดว่ะเพราะพัดลมตัวเนี้ยพัดลมตัวนี้มันเป่ามาเว้ยแล้วมันจริงๆต้องปิดตรงนี้นะให้ความร้อนมันกระจายขึ้นไปข้างบนเดี๋ยวเรากลับมาดูอีกรอบนึงเดี๋ยวเราทิ้งไว้ประมาณสักสิบห้านาทีนะครับมา เริ่มร้อนแล้วไปเดี๋ยวค่อยมาดูมาผ่านไปแล้วสิบห้านาทีนะครับและนี่คือผลงานของเครื่องย่างหมูกระทะที่มีมูลค่าสี่แสนกว่าบาทครับผมนี่ เป็นไงครับผมเงียบกริบเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าเนื้อมันยังอุ่นๆนะ เอาง่ายๆคือทำได้แค่แบบหมูแดดเดียวอะผมมีอีกหนึ่งวิธีครับเดี๋ยวผมจะ overclock ขั้นสุดยอดนะครับแป๊บนึงขอเร่งเครื่องก่อน เฮ้ยร้อนแล้วว่ะร้อนแล้วเว้ย ขี้โว้ย เฮ้ยสุกอ่ะ โอ้โหเฮ้ยได้ว่ะร้อนร้อน ตอนนึงกลับก่อนกลับก่อน โอเค ทีนี้ก่อนดีกว่ามา โอ้ยเดือดเดือดเลยครับทุกคนหืม นึงนะ นี่ฮะ ร้อนร้อนครับผมมา อืม โคตรร้อน นี่ฮะ มันร้อนนะครับผม อืม เด็ดมากครับทุกคนนี่ต้องย่างกรอบๆแบบนี้ฮะเห็นไหม น้ำจิ้มหน่อยครับผม อย่าให้ขาดตอนครับทุกคนนะ โอ้โห นี่ฮะ เดือดเลย จุ่มเข้าไปนี่นะน้ำจิ้มนี่นี่ดูน้ำจิ้มนะครับผมชอบกินน้ำจิ้มที่นี่มาก ที่ไหนที่บ้านไง อืมอืม ชิ้นใหญ่มากอันนี้ ร้อน ร้อนจัดเลย มานะครับ อืม อืม อยากกินกรอบๆอ่ะดูดิเนี่ยครับหมูกระทะนะครับต้องกินกรอบๆแบบนี้ฮะนี่ย่างมันกรอบแบบนี้ครับทุกคนเห็นไหม โอ้โห นี่ครับทีเด็ดเลยครับมาพอละ ไปครับน้ำจิ้มฮะอืม ต้องทำฉ่ำครับน้ำจิ้มต้องทำฉ่ำแบบนี้ อืม อยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่าผม overclock ยังไงนะครับทำให้หมูสุกได้เมื่อกี้นี้นะครับผมเดี๋ยวผมมีตัวช่วยผมมาให้ดูนะครับเป็นตัวช่วย overclock นะฮะนี่เลยนี่นะครับผมคือตัวช่วยผมนะครับในการ overclock กระทะเทฟลอนเมื่อกี้นี้ครับผมสำหรับย่างหมูกระทะนั่นเองนะครับนี่คือเทคนิคเล็กๆน้อยๆพอมันร้อนเสร็จปุ๊บพอมันเดือดๆนะครับแล้วก็หยิบมาวางไว้บนนี้นะฮะและนะครับห้ามทำตามนะครับผมอันตรายมากเพราะว่าผมเอาเหล็ก rig เนี่ยมาลองก่อนวางนะครับไม่งั้นเนี่ยการ์ดจอละลายแน่นอนนะครับนี่มีการ safety เรียบร้อยนะครับผมกับ rig ที่มีมูลค่า สี่แสน บาทนะฮะและยังไม่ได้กำไรเลยฮะทุนยังไม่คืนเลยเขาขุดต่อนะจนกว่า Ethereum สองจุดศูนย์ จะมานะครับผมนะสรุปเลยครับความร้อนจากเครื่องขุดบิตคอยน์นะฮะไม่สามารถทำให้หมูกระทะของเราสุกได้ครับผมและผมก็หายสงสัยเรียบร้อยนะครับระหว่างขุดบิตคอยน์กับเทรดบิตคอยน์อันไหนจะคุ้มกว่ากันนะครับสรุปว่าคุ้มจริงๆมันน่าจะคุ้มทั้งทั้งสองแบบเลยครับผมแต่ว่าเอาจริงถ้าเกิดเรามีกำลังทรัพย์แค่นี้ผมว่าเทรดดีกว่ามันเทรดได้ตั้งแต่เขาเรียกว่าไงหลักร้อยหลักพันอะแต่ถ้าเกิดขุดอะมันต้องลงทุนเป็นหมื่นเป็นแสนนะครับทุกคนนะคลิปนี้ไม่มีแล้วครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันไปครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับไป ครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับไปโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม โอเคไป